สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะนี่ ขอบคุณแม่ FC มากๆนะคะ ที่ส่งคะแนน สั่งน้ำแพ็คนะคะ ไปให้หลวงพี่นะคะ ให้หม่อมอ้นนะคะ อยู่ที่วัดบ้านทลาดนะคะ จำนวนนะคะ 1,200 คะแนนนะคะนี่ ทั้งหมดได้จักแพ็คสาว 36 แพ็คนะคะนี่
12 3 30
จักแมนบ่แมน 36 แพ็คนะคะนี่ เราจะไปวัดบ้านทลาดนะ
1,200 ก็ 12 คูณ 3 ใช่ไหม 2 3
นี่นะคะ เราจะเอาไปพรุ่งนี้นะคะ ไปพรุ่งนี้ นี่นะคะ ทั้งหมด 36 แพ็คนะคะ เงิน 1,200 คะแนน ขอบคุณแม่ FC มากๆนะคะ ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปถวายให้นะคะนี่ มาถึงวัดแล้วนะคะ มาถึงวัดแล้วนะคะนี่กำลังบอกหม่อมกำลังขนขึ้นไปข้างบนนะคะนี่ แล้วก็จะทำพิธีนะคะทำพิธีก่อนถวายน้ำก่อนนะคะ ให้อาจารย์เพิ่นให้แองก็ให้พรน้ำก่อนค่ะนี่โอ้บอกถือว่าพิษดอกเด้อนี่ว่าให้พรน้ำ ทั้งหมดนะคะ 1,700 คะแนนนะคะ จากแม่ดิ้วนะคะ และก็แม่อ้อมนะคะ แม่ดิ้ว 1,000 คะแนน แม่อ้อม 200 คะแนนนะคะ จากแม่ไพนะคะ จากแม่ไพเจ้าของชายเลิฟ 500 คะแนนนะคะนี่ เอามาถวายน้ำนะคะ ถวายน้ำให้ วัดศรัทธาโอ้วัดสว่างโพทองนะคะ วัดบรรทราชวัดที่
ไปตอนไหน
หม่อมลุงหม่อมอ้นอยู่นะคะนี่
เออจะรูดจะรูด
ตอนนี้กำลัง ขนขึ้นนะคะขนขึ้นไปทางวัดก่อน เอายากินเด้อหลวงตาเอ้ย
กินยางัดไว้เลยยามีบ่สั่น ฮะ องตาแล้วยาแล้วมีบ่ จ้า
วันนี้เป็นคืนที่สองบ่ของสลับงานศพนะคะได้หนังสือบ่ล่ะ แม่ดิ้วบอกว่าจะมาออกพรรษาเด้อจะมาออกพรรษาแล้วก็ไปเองยังเกาะเขาเอิ้นยังเกาะ นี่นะคะขนขึ้นรถ ขนขึ้นบนวัดบนศาลาก่อนนะคะนี่
แต่ว่าเอาไปเรื่อยมันก็ดีเลยโอ้บ่ดีดอกไปออกธุรกิจ
เอาไปที่นี่เอาขึ้นไปไว้ทั้งเทิงพุ่นเด้อบัดนี้ อันนี้ใช้แรงงานพระนะคะนี่ น้องตามันจะบ่ได้แบ่งไว้บ่แบ่งทั้งเทิงน้ำแบ่งข้างล่างน้ำ
น้ำที่
แม่นให้ใส่ห้องเดียวเลย
เดี๋ยวเลย หมดแล้วก็เดี๋ยวให้ ลงโตขึ้นไป
นี่นะคะมีกับข้าวเพลนมีก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งโอ้
มีก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งอีก
ยำกุ้ง
ยำกุ้งบ่มอแม่นก้อยกุ้ง
ก้อยเอิ้นยำเอิ้นก้อย
แล้วก็มีต้มปลาช่อนนะคะต้มปลาช่อน แล้วก็มีเกาเหลานะคะข้าวผัด โอ้ทุเรียนก็มีด้วยนะคะทุเรียนก็มีน่าอร่อยมากเลยตำส้มมะละกอด้วยนะคะ นี่นะคะน้ำนะคะต้องเอามาถวาย ก่อนนะคะนี่ เราแบ่งนะคะแบ่งขึ้นวัดเสร็จแบ่งขึ้นวัดก่อนนะคะเพราะว่ามันเยอะ เดี๋ยว ท่านพระอาจารย์นะท่านก็หม่อมก็จะ ขนขึ้นวัดเหมือนเดิมนะคะนี่ ตอนนี้เหลืออยู่พระอาจารย์ไม่อยู่นะคะเจ้าอาวาสไม่อยู่ไปประชุมพระอ่านสาวหลวงลุงไปประชุมพระมันบ่ ไปอบรมประชุมพระนะคะตอน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอ ธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
รัตนัตตยานุภาเวนะ
รัตนัตตยาเตชะสา ทุกขโรคภยาเวราโสกาสัตตุจุปัททวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุ อเสสโต ชยสิทธิธนัง ลาภังโสตถิภะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฑฒีจะยาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเต
ตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
นี่กำลังฉันเพลนะคะนี่ ขอบคุณพี่ดิ้วนะคะ ขอบคุณพี่ดิ้วกับพี่อ้อมนะคะ ที่มาถวายน้ำเพลนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้ำหมดพอดีเลย พอดีกับน้ำพี่ดิ้วมากันพี่อ้อมนะคะ กับชายเลิฟกับแม่ไพนะคะ ขอบคุณแม่ไพมากๆนะคะ อนุโมทาธุด้วยนะคะ ขอให้บุญกุศลนี้ไปหาพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกๆท่านเลยนะคะ จะเก็บอย่าจน เงินไหลกองทองไหลมาทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อพี่ดิ้ว อยู่ไปนานๆ อยู่กับน้องเลิศลักษณ์นะคะ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ